ฮะ
ฮะ ถ้าทำฉันตกจะทำไง
นี่ไงผมก็รับอยู่
จะรับทันเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ทำฉันกลัวอีกแล้ว ใจเต้นแรงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่เริ่มกลัวผมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็จนกว่าเธอจะเลิกแกล้งไง
เอาเถอะ อย่างน้อยก็แก้ปัญหาให้ได้
จะแก้ปัญหาอะไร ฉันไม่หวังอะไรแล้ว
ทำไม ผมทำอะไรผิดอีก
อารมณ์เธอ เปลี่ยนเหมือนฤดูกาล ไม่มองหน้าฉันมาตั้ง4 เดือน ตอนนี้ จู่ๆกลับมาหาฉัน เอาแต่ใจตัวเองจัง
เพราะผมไม่อยากให้พี่มาตำหนิผมทีหลังไง
เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอก
ไม่มีหรอก ถ้าเกิดมี ผมจะบอกไปเลยว่ามันบ้านผมมาตอนไหนก็ได้
ที่เวลาอย่างเงี้ยกล้าพูดนะ
ก็ต้องกล้าสิผมกลัวที่พี่พูดมากกว่าผมก็เลยต้องกล้ามากขึ้น จะมาเคร่งครัดอะไรเนี่ย
จะอะไรก็ช่าง ยังไงฉันก็คิดถึงเธอนะ
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่คิดถึงผม ผมคงแย่
ชู้รัก วันจันทร์-พฤหัสบดีเวลา 19.50 น.